ส่วนปฏิบัติการบุกค้นหาทรัพย์สินของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะคะ นอกจากจะเพื่อเป็นการตรวจสอบว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่แล้ว ยังเป็นการขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่ม และตัดวงจรการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ด้วย ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ปฏิบัติการตรวจสอบทรัพย์สินของพลตำรวจโทพงศพัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวกที่ถูกดำเนินคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเพื่อแอบอ้างรับผลประโยชน์และคดีเรียกรับสวยยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องหลังจากการตรวจสอบครั้งแรกแม้จะพบทั้งเงินสดทองรูปพรรณไม้แปรรูปและวัตถุโบราณล้ำค่าอีกจำนวนมากแต่กลับพบว่าทรัพย์สินที่ยึดได้ในครั้งแรกเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นโดยล่าสุดตำรวจได้เข้าค้นบ้านซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในย่านเมืองทองธานีซึ่งพบว่ามีตู้เซฟถึงสามตู้ที่ถูกฝังไว้กับผนังเพื่ออำพราง
เราเราตรวจสอบตามกระบวนการสอบสวนอยู่แล้วครับที่ไหนที่มีทรัพย์สินที่มีข้อมูลว่าเป็นแหล่งซ่อนทรัพย์สินเนี่ยเราต้องไปทุกที่อยู่แล้วครับยังมีบางส่วนแต่ว่าน่าจะน้อยแล้วครับส่วนใหญ่เราก็ตรวจค้นเกือบหมดทุกที่ที่มีข้อมูลหรือว่าได้ทำข้อมูลไว้แล้วว่ามีมีที่พักที่หลบซ่อนกี่แห่งก็ดูไว้หมดแล้วครับ
เหตุผลสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ยังเดินหน้าหาทรัพย์สินของพลตำรวจโทพงศพัฒน์เนื่องจากทรัพย์สินทั้งหมดจะต้องนำมาชี้แจงถึงที่มาที่ไปเนื่องจากข้อมูลพบว่าอาจได้มาจากการทุจริตในหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายตำแหน่งในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือเกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนที่เชื่อมโยงกับนายสหชัยหรือเสี่ยโจ้พ่อค้าน้ำมันเถื่อนรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งนอกจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจะเข้ามาดำเนินการตรวจสอบที่มาของเงินแล้วคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ประสานข้อมูลกับตำรวจเพื่อขอรายละเอียดของคดีทั้งหมดเพื่อดูว่าพฤติกรรมของพลตำรวจโทพงศพัฒน์กับพวกซึ่งเป็นข้าราชการได้ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์หรือไม่ซึ่งหากพบว่ากระทำผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐประพฤติมิชอบต่อหน้าที่
แล้วก็ที่ได้มีการดำเนินคดีต่างๆมานี่นะครับเราก็จะมาประสานข้อมูลเพื่อขอรับข้อมูลที่ทางพนักงานสอบสวนของทางตำรวจได้ดำเนินการเพื่อจะไปพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ของกฎหมายปปช.ครับ
คงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าปฏิบัติการจับกุมพลตำรวจโทพงศพัฒน์กับพวกจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกวาดล้างขบวนการเรียกรับสวยขององค์กรตำรวจซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานแต่สิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้นอกจากเครือข่ายของพลตำรวจโทพงศพัฒน์แล้วจะมีการทลายบิ๊กตำรวจรายอื่นที่มีพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์ลักษณะนี้อีกหรือไม่ทีมข่าวอาชญากรรมห้องข่าว เอ็น บี ที